ถ้าเราสนใจอยากทราบว่าผู้นั้นได้บรรลุคุณวิเศษจริงหรือไม่ให้สังเกตพฤติกรรมของผู้นั้นดูถ้าหากผู้นั้นมีการพูดอวดสิ่งที่ตนได้รู้ได้เห็นให้พึงสันนิษฐานว่าสิ่งที่ผู้นั้นได้เห็นเป็นเพียงภาพมายาหรือภาพลวงในสมาธิมิใช่ของจริง เราจบกันไปแล้วครับกับมงคลข้อที่สามสิบสองนะครับก็คือพรหมจริยาหรือว่าการประพฤติพรหมจรรย์นั่นเองนะครับซึ่ง ก็เริ่มจะเป็นมงคลขั้นสูงๆแล้ววันนี้มาถึงข้อที่สามสิบสามนะครับก็คืออริยสัจจานทัสนังนะครับนั่นก็คือการเห็นอริยสัจนั่นเองนะจะอย่างที่บอกไปนะมันจะเริ่มสูงขึ้นแล้วนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะต้องตั้งสมาธิพอสมควรเลยทีเดียวนะครับอ่านกันเลยนะครับมงคลขั้นที่สามสิบสามเห็นอริยสัจวิธีสังเกตการผู้บรรลุธรรมในหัวข้อนะครับมงคลลำดับที่สามสิบสามพระพุทธองค์ตรัสว่าอริยสัจจานทัสนังแปลว่าการเห็นอริยสัจเป็นมงคลอย่างสูงในทางปฏิบัติเราจำเป็นจะต้องรู้เรื่องอริยสัจไว้บ้างพอสมควรเวลาไปเห็นเข้าจึงจะทราบว่าใช่หรือไม่ใช่ถ้าไม่ทราบไว้เลยก็อาจเห็นผิดไปเห็นอะไรเข้าก็ไม่รู้แต่อาจสำคัญว่าตนได้เห็นอริยสัจเหมือนคนฝึกทำสมาธิพอจิตเข้าสู่ความสงบเพียงขั้นต้นเกิดความสบายผิดปกติเลยเหมาเอาว่าตนได้บรรลุมรรคผลชั้นนั้นชั้นนี้ก็มีบางคนเพียงแต่จิตสงบเข้าสู่อุปจารสมาธิเห็นภาพต่างๆที่ปรากฏในนิมิตเลยเข้าใจว่าตนได้ทิพยจักขุญาณก็มีเรื่องของเรื่องก็คือไปเห็นโดยไม่รู้เลยเข้าใจผิดไป เหตุการณ์อย่างนี้มีอยู่เสมอจนถึงกับทำให้คนที่ไม่สู้จะทราบเรื่องและค่อนข้างเชื่อง่ายหลงอุปโลกเป็นผู้วิเศษก็มีเสร็จแล้วก็พากันเสียใจในภายหลังเมื่อคุณสมบัติของผู้นั้นกลับกลอกเป็นอย่างอื่นแต่เราพอมีทางจะจับได้นี่พูดแล้วก็เลยขอตีวงกว้างออกไปอีกนิดคือถ้าเราสนใจอยากทราบว่าผู้นั้นได้บรรลุคุณวิเศษจริงหรือไม่ให้สังเกตพฤติกรรมของผู้นั้นดูถ้าหากผู้นั้นมีการพูดอวดสิ่งที่ตนได้รู้ได้เห็นให้พึงสันนิษฐานว่าสิ่งที่ผู้นั้นได้เห็นเป็นเพียงภาพมายาหรือภาพลวงในสมาธิมิใช่ของจริงจำไว้ง่ายๆว่าถ้าเป็นของจริงแท้แล้วผู้ใดพบเข้าแล้วเขาจะไม่อวดความโอ้อวดนั้นเป็นกิเลสชั้นหยาบๆนี่เองเพียงความโอ้อวดยังแก้ไม่หายแล้วจะเป็นอริยบุคคลได้อย่างไรยิ่งถ้าผู้ใดอวดตัวด้วยแถมยังพูดข่มคนด้วยมีการพูดเสียดสีเหน็บแนมคนอื่นยิ่งเห็นได้ชัดเลยว่าสิ่งที่ผู้นั้นได้พบเห็นมิใช่ของจริงเหมือนคนเป็นโรคไอไปได้รับประทานน้ำเย็นๆกลั้วคอทำให้อาการไอสงบลงครู่หนึ่งแล้วเข้าใจว่าน้ำนั้นเป็นยาดีแล้วคุยอวดเพื่อนฝูงคุยไปไอไปตัวไอโคลกๆแล้วยังอวดว่าได้กินยาดีเราจะเชื่อได้อย่างไร ความจริงสิ่งต่างๆที่ผู้ฝึกสมาธิพูดอวดว่าได้เห็นนั้นเขาเห็นจริงๆไม่ใช่ปั้นเรื่องขึ้นโกหกที่เห็นเห็นจริงๆแต่ว่าสิ่งที่เห็นนั้นเป็นของไม่จริงเป็นเพียงอาการบางอย่างในสมาธิเท่านั้นไม่ใช่ตาทิพย์หูทิพย์อะไรและไม่ใช่มรรคผลนิพพาน ท่านผู้อ่านคงเคยได้ยินว่าคนบางคนไปทำสมาธิแล้วเลยวิกลจริตคือเป็นคนบ้าไปเลยข้าพเจ้าเองก็เคยเห็นพระบางองค์เป็นเช่นนั้นเหมือนกันที่เป็นเช่นนั้นก็เพราะยึดเอานิมิตหรืออาการของจิตเป็นจริงเป็นจังเวลาออกจากสมาธิแล้วก็ยังไม่ปล่อยวางแล้วก็เอาเรื่องในสมาธิมาพูดอวดอ้างเอาเป็นจริงเป็นจังอีกด้วยคนทั้งหลายเลยเหมาเอาว่าเป็นบ้าเพราะทำสมาธิซึ่งก็เป็นจริงๆด้วยเรื่องเหล่านี้ควรระวังนะครับก็เกริ่นไว้เท่านี้ก่อนนะสำหรับบทนี้นะสั้นๆประมาณนี้นะครับก็คือเวลาดูเนี่ยว่าใครเป็น ของจริงนะที่เขาเรียกว่าพระอริยเจ้าเนี่ยก็คือรู้อริยสัจนั่นแหละนะครับนะดูว่าใครเป็นของจริงเนี่ยก็ต้องดูตรงนี้แหละว่าเอ๊ะท่านโอ้อวดหรือเปล่านะครับก็ก็เดี๋ยวเรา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 อ่านกันต่อไปเราฟังกันต่อไปแล้วกันนะในบทต่อๆไปว่าเอ๊ะมันเป็นยังไงนะครับอ่ะสำหรับ อี พี นี้นะครับบทนี้ก็พอแค่นี้ก่อนแล้วพบกัน อี พี หน้าครับ